CM Punk ชิงตัว Paul Heyman Roman โดนหักหลัง Seth Rollins เตือนสติก่อนคู่เอก WrestleMania สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวของศึก Raw ครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมามีหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นครับ ทั้งเรื่องราวชิงรักหักสวาทครับ โอ้โห สามเศร้านะฮะ ชิงตัว Paul Heyman ใช่ไหมเออ Seth Rollins RomanReigns CM Punk เออใครหักหลังใครอะไรยังไง เดี๋ยวว่ากันในคลิปนี้รวมถึงเรื่องราวของแมตช์ชิงแชมป์โลก World Heavyweight ครับที่เจอูโซประกาศว่าเขาไม่กลัว Gunther แล้ว แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรครับ มีรายละเอียดอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้ครับเพื่อนๆหลังจากฟังไปแล้วครับ รู้สึกอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ด้วยนะครับเราเริ่มครับจากเรื่องราวของ Gunther ครับที่มาเปิดรายการศึก Raw ในวันนี้แบบฉุนเฉียวนะ Gunther เนี่ยออกมาพูดจริงๆเนี่ยจะเป็น segment ของการให้สัมภาษณ์ก่อนเนาะกับไมเคิลโคตามจริงเนี่ยมีคิวจะต้องสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับแต่ว่า Gunther แบบออกมาเลยเปิดรายการแล้วก็บอกว่า week ก่อนเนี่ยนะเจอูโซมันทำเป็นบอกว่าไม่กลัวฉันแล้ว สัปดาห์ก่อนหน้าไอ้เจอูโซมาที่นี่นะแต่ฉันจะบอกให้ทุกคนเนี่ยได้ยินและบอกว่าเจมันห่วยแตกมากแค่ไหนทีนี้ในสนามก็โหโพดังแบบโหดังมากทีนี้ไมเคิลโคเนี่ยพยายามสัมภาษณ์แล้วพยายามถามถึง WrestleMania ปีที่แล้วอ่าซึ่งแน่นอนมันคือเหตุการณ์ที่ Gunther แพ้เสียแชมป์ Intercontinental ให้กับเซมิเซนเนาะนะก็เหมือนว่าจะคุยเรื่องว่า Underdog มาล้ม Gunther อีกรอบอะไรแบบนี้ แต่ Gunther หงุดหงิดมากก็เลยกระชากไมค์จากทางด้านของไมเคิลโคแล้วบอกว่าช่างพ่อแม่งสิเออช่างแม่งช่างทุกอย่างที่แม่งเกี่ยวกับไอ้เจอูโซนะและช่างแม่งทุกคนที่เชียร์ไอ้เจอูโซตั้งแต่ที่ฉันเนี่ยมาที่สมาคมนี้ฉันคือของขวัญที่ดีที่สุดเท่าที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เคยได้รับมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ฉันอยู่ที่นี่ฉันคือแชมเปี้ยนส์ในตอนนี้ฉันคือแชมป์โลกที่ดีที่สุดตลอดกาลฉันขอปฏิเสธนะฉันไม่ต้องการที่จะให้เจอูโซทำลายสิ่งที่มันเป็นอยู่ในตอนนี้ฉันจะเดินไปใน WrestleMania ด้วยความมั่นใจนะและบอกให้ว่าเจอูโซแกจะบอกว่าแกมั่นใจอะไรก็แล้วแต่นะแต่เมื่อระฆังมันสั่นเริ่มแมตช์การปล้ำนะแกรู้ว่าแกจะสู้ฉันไม่ได้ฉันจะทำมันเป็นครั้งที่สี่ก็คือเคยชนะมาแล้วสามครั้งนะแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่สี่นะครับเออนะย้อนไปนะเมื่อสองสัปดาห์ก่อน ฉันถูกบอกว่าทำเกินไปกับสิ่งที่ทำกับจิมมี่ แต่เจ ฟังฉันนะ สามสิบเจ็ด ปีของฉัน ฉันไม่เคยทำเกินเลย ฉันไม่เคยขาดการควบคุมสติของตัวเอง เพราะฉัน control ได้ทั้งหมด สองสัปดาห์ก่อนฉันอาบเลือดของพี่ชายของแก ฉันคุมมันได้ และฉันชื่นชอบ ฉันรัก moment นั้นเป็นอย่างมาก แกไปภาวนาต่อพระเจ้าซะ นะ ฉันรอคอยนะที่จะโทรหาแม่ของฉันและเล่าว่าฉันมีความสุขแค่ไหนในการกระทืบเจอูโซ และฉันจะเดินกลับออกมาพร้อมกับเข็มขัดแชมป์โลก World Heavyweight โอ้โห ดูเดือดนะสำหรับ Gunther ที่ก็ประกาศว่าโอ้โห คือหลายคนเนี่ยว่าบอกบอกว่า Gunther เนี่ยเรียกว่าเกินเลยขาดสติเนาะเหมือนที่เขาพูดในวันนี้แหละนะขาดสติในการกระทืบจิมมี่ทำเกินกว่าเหตุอะไรประมาณนั้น เออ แต่ Gunther บอกเลยว่าไม่ได้เกินกว่าเหตุเว้ย รู้ตัวและ control ทุกอย่างไว้ทั้งหมด และนั่นคือความสะใจที่เขาทำในศึก Raw เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่าน โอ้โห ทีนี้เดี๋ยวจะมี segment ที่เจอูโซเนี่ยมาตอบกลับนะฝั่งของ Gunther เออ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นก็ฝากกันด้วยครับสำหรับกลุ่มนะเรื่องมวยปล้ำ Supporter นะ ใครอยากที่จะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถที่จะเข้ามาสนับสนุนกันได้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนเนี่ยเรื่องมวยปล้ำสองเรื่องต่อวันนะมีเรื่องราวมากมายภายในนั้นนะเรื่องราวอ่าเรื่องผมเขียนวันละสองเรื่องใช่ไหมมันก็สะสมทบมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะตอนนี้น่าจะโอ้เยอะจัดอะน่าจะมีอย่างน้อยหกร้อยเรื่องอะเออเป็นอย่างน้อยนะอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะแล้วก็จะมีเรื่องราวอ่าในเส้นทางสู่ WrestleMania เนาะมีทั้งเล่าเรื่องเจาะลึกนะเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆคุณจะเห็นรูปต่างๆหลายเรื่องราวภายในนั้นเนี่ยผมเขียนเอาไว้ครบถ้วนแล้วนะครับแบบเจาะลึกนะใครสนใจก็สามารถสมัครมาได้นะครับนะทัก inbox ทางเพจมาได้เลยนะครับนะโอเคต่อมามากันที่การตอบกลับของเจอูโซถ้าจำมาได้เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเฮ้ยเจอูโซเนี่ยมาแบบ look จริงจังถูกไหมนู่นนี่นั่นใช่ไหมโอ้อ่าเรียกว่าใส่แว่นดำใส่ชุดดำไม่มียีดอ่าใช่ไหมแต่อยู่ดีๆวันนี้ผมก็งงเหมือนกันกับการ develop character นะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วจริงจังพร้อมจะเล่นงาน Gunther นะแต่สัปดาห์นี้มาแล้วก็มา มายงมายีดเหมือนเดิมอ่ะเออสุดท้ายก็เป็นการยอมรับไกลๆว่าเออสุดท้ายเจอูโซมันก็ต้องเป็น hype man อ่ะเออนะเป็นคนที่ต้องมายีดมาพาคนดูยีดนู่นนี่นั่นอ่ะซึ่งแน่นอนเมื่อกี้เราคุยไปแล้วเรื่องประเด็นที่ว่า Gunther เนี่ยได้ประกาศเรียกว่าอย่างแน่วแน่ใช่ไหมว่าเขาจะจัดการเจอูโซและตอนนี้ทุกอย่างเขาคุมสถานการณ์ไปทั้งหมด นะเราก็คาดหวังว่าเจอูโซจะต้องมีอะไรตอบกลับแบบเจ็บแสบหน่อยอะแต่ฝั่งของเจอูโซพูดซะหน่อยเจอูโซเนี่ยบอกว่า หลายคนถามฉันว่าเป็นยังไงบ้างแต่ฉันล็อกเป้าแล้วเว้ยเออนะล็อกเป้าเพื่อทุกคนเออฟัง Gunther เออที่พูดอะรู้ป่ะฉันรู้สึกยังไง นะฉันรู้ว่าแกน่ะหงุดหงิดเออไม่ไม่ไม่ไอ้ Gunther แกน่ะกลัว นะ Gunther กลัวที่จะโดนฉันกระทืบต่อหน้าแฟนๆ หกหมื่น คน แล้วเอาแชมป์โลกมาจากมันใน WrestleMania เออนะแล้วก็ แล้วก็ผมผมจำคำพูดไม่ได้ไอเออุสแล้วก็อะไรยีดอ่ะเออที่มันปิดตอนท้ายอ่ะ ประมาณนั้นซึ่งผมก็ว่าคือ promo นี่คือ ศูนย์อ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรคือมาพูดพูดสิ่งที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วเออนะประมาณนั้น คือตอนนี้เจอูโซคือตามเรื่องคือพยายามบอกว่าเจอูโซมั่นใจมากแล้วก็ไม่กลัว Gunther แล้วแค่นั้นมันไม่ได้ต่างจากอาทิตย์ที่แล้วเลยมันไม่ได้ develop เรื่องจากเดิมนะ feel นั้นเพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันก็แล้วกันว่าจะออกมาเป็นยังไงซึ่งสำหรับผมก็ เดี๋ยวไปคุยกันอีกทีเนาะในคลิป preview ก่อนดู WrestleMania นะครับเดี๋ยวจะลงน่าจะลงช่วงวันศุกร์ เออเพราะว่าพอดีว่า SmackDown ผมผมไม่ว่างไม่ว่างทำคลิปนะเออก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับโอเคอะแต่ต่อมาเนื้อเรื่องใหญ่ของเรานะเนื้อเรื่องสามเศร้ามีมาทิ้งปมกันเอาไว้นิดนึงซึ่งผมต้องไปแคปมาเพราะอะไรเพราะว่าโอ้โหมันมันต้องเป็นมุมกล้องนี้เท่านั้น นะเพื่อนๆถึงจะเข้าใจถึงความ เรียกว่าโอ้โห ละครคุณธรรมของเนื้อเรื่องนี้ถามว่าที่ว่านี่คืออะไร สถานการณ์เหตุการณ์เนี่ยนะก็คือ Paul Heyman เนี่ยนั่งเครียดคล้ายๆสัปดาห์ก่อนหน้าเลย นั่งเครียด เกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ของเขาในตอนนี้ระหว่างตัวเฮแมนเองกับ Roman Reigns เพราะเขาก็ยังแคร์ Tribal Chief อยู่ยังแคร์ท่านหัวหน้าเผ่าอยู่ นะแต่ทีเนี้ยนั่งรอแล้วนั่งรออีกนั่งอยู่คนเดียวเหงาๆคนสวยของเราใช่ไหมล่ะเออคนสวยหัวล้านเนี่ยนะนั่งรอคนเดียวเหงาๆแล้ว CM Punk ก็เดินมา เออคือนั่งเนี่ยหลายหลายฉากหลายช็อตมากนะแต่อยู่ดีๆ CM Punk ก็เดินมาปลอบประโลมเออนู่นนี่นั่นว่ากันไป แล้วบังเอิญบังเอิญเกิดอะไรขึ้นรถของ Roman มาจอดเทียบพอดีแล้วก็เป็น Roman ลงมา แล้วก็มองไปเห็น Paul Heyman กับ CM Punk กำลังคุยกันจูจีดูดี จากนั้น Roman ทำอะไรเดินสะบัดตูดเดินเข้าสนามไปเลยเออแล้วเฮแมนก็เหมือนพยายามไม่ใช่แบบนั้นนะครับคุณ Tribal Chief นู่นนี่นะ เออจะไม่ให้กูร้อยไงเพราะว่าเนื้อเรื่องมึงแบบ ไปกันใหญ่แบบนี้นะเออ Feel นั้นมัน คือถ้าจะให้เล่ามันก็ไปออกแนวเป็นแบบชิงรักหักสวาทได้นะ <laughs> แต่เอาเถอะนะเดี๋ยวไปเล่าอีกทีใน promo ตอนช่วงท้ายรายการว่ามันมีอะไรบ้างแต่เอาเป็นว่าณตรงนี้ตอนนี้เราเข้าใจกันแบบนี้นะฮะโอเค มาอ่ะต่อมาเป็นแมตช์ นะอุ่นเครื่องกันสักหน่อยนะเบลลี่เจอกับลิฟมอร์แกนซึ่งคู่นี้เดี๋ยวจะต้องเตรียมเจอกันใน WrestleMania เป็นแมตช์ tag team เนาะชิงแชมป์ tag team หญิงระหว่างลิฟมอร์แกนกับลาเคลเนี่ยเจอกับเบลลี่แล้วก็ไลล่าบาคิเรียแชมป์อินเตอร์หญิง นะครับซึ่งแมตช์นี้เป็นแมตช์ตัวต่อตัวเนาะแล้วก็จริงแน่นอนแหละว่าทางฝั่งลาเคลก็พยายามจะโกงแหละเออนิดๆหน่อยๆตอดนิดตอดหน่อยทำให้ไลล่าก็ไปตีกับลาเคลข้างล่าง มันก็เกิดจังหวะที่เหมือนจะโกงให้ได้แหละเออแล้วก็ทางฝั่งของลิฟมอร์แกนชิงจังหวะจะใส่ Oblivion ทำให้ตายแต่ว่าไลล่ามาช่วยเอาไว้ได้ทันจากนั้นเบลลี่ก็เลยพลิกกลับรวบกดชนะไปเลยนะเป็นโมเมนตัมก่อนถึงแมตช์ชิงแชมป์อ่า tag team เนาะใน WrestleMania เพราะจริงแล้วเนี่ยเบลลี่กับไลล่าบาคิเลียก็เป็น tag team ที่เพิ่งมาจับคู่กันนะนะบวกกับสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วถ้าจำกันได้นี่คือคู่ที่ชิงแชมป์อินเตอร์กันเพราะงั้นก็ยังต้องลุ้นอยู่ว่าเมื่อถึงแมตช์จริงๆแล้วเนี่ยคู่นี้เนี่ยจะเรียกว่าทำได้แค่ไหนในฐานะ tag team หรือว่าทีมเวิร์กจะดีแค่ไหน นะนี่คือเรื่องที่เขาก็เปรยๆไว้อย่างน้อยก็มีเล่าเรื่องซะหน่อยแล้วกันนะใช่ไหมเออคู่นี้ก็ไม่ได้ว่ามาจับคู่ tag team กันอะไรยาวนานนะครับโอเครอติดตามก็เป็นเบลลี่ชนะลิฟมอร์แกนไปได้ต่อมาเป็นแมตช์ระหว่างเรเมสเตริโอกับยูลิอุสคลีดนะครับซึ่งก็ครึ่งหนึ่งของคลีดบาเตอร์นะ ก็ เรเมสเตริโอก็ชนะไปได้จริงเนี่ยระหว่างแมตช์เนี่ยก็จะมีเอลกรานเดอเมริกาโนเนี่ยโผล่มาจะเล่นงานพี่เรเราเนี่ยก็เลยจะไป ถอดหน้ากาก เออแต่ว่าไม่ได้ใช่ไหมแต่ก็ ดันไอ้เจ้าคลีดเนี่ยไปอัด อเมริกาโนตกเวทีไปแล้วก็เกิดจังหวะให้เรสามารถได้ใส่ หกหนึ่งเก้า นะฮะแล้วก็จับกดนับสามชนะไปได้แต่ว่าหลังแมตช์แน่นอนว่าเอลกรานเดอเมริกาโนโผล่มาแล้วทำยังไงก็ต้องมาลอบทำร้ายครับเออเป็นการปูบทสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะก่อนที่จะเจอกันใน WrestleMania นะก็น่าจะคิดว่านะคือโอเคไม่ว่าผมจะไม่ชอบไอเนื้อเรื่องเอลกรานเดอเมริกาโนอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเชื่อว่าแมตช์น่าจะออกมาดีได้เพราะว่าแชดเกเบิลเรารู้ฝีมืออยู่แล้วนะว่าเก่งแค่ไหนแล้วก็ยินดีที่ได้ปล้ำเดี่ยวใน WrestleMania ด้วยรอติดตาม นะต่อมาเป็นแมตช์ระหว่าง เอ เจ Styles กับ เค เค Karrion Kross นะก็เป็น เอ เจ ชนะไปได้ด้วย Phenomenal Forearm หลังแมตช์ก็มีท้าทายกับโลแกนพอลแล้วครับเพราะเตรียมเจอกันใน WrestleMania ซึ่งสรุปว่า ไอ้ครอสเนี่ยมามาป่วนด้วยก็เลยเปิดโอกาสให้โลแกนพอลเนี่ยได้เล่นงานใส่ Pomelizer เนาะทำให้ตายอัดกับ เอ เจ Styles เอาฤกษ์เอาชัยก่อนถึงแมตช์ใน WrestleMania นะครับทีนี้แมตช์ต่อมาก็จะเป็นเพนต้าเจอกับพี่ฟินของเราอันนี้จริงๆเป็นคู่เอกของรายการนะนะเออแต่ว่าสู้กันไปกันมาเนี่ยนะก็เริ่มมีความวุ่นวายจากฝั่ง Judgment Day ไอ้ฝั่งบรอนเบเกอร์ที่หงุดหงิดก็โผล่มาแชมป์อินเตอร์ของเรานะหงุดหงิดจัดเพราะว่าโดน Judgment Day ลอบเล่นงาน นะครับก็เลยเข้ามาอัดก็เลยกลายเป็นว่าแมตช์แมตช์ระหว่างพี่ฟินกับเพนต้าเลยต้องเป็น no contest ยุติการปล้ำไป นะครับแล้วก็โอ้โหแน่นอนว่า BronBreakker มาก็ต้องโชว์ spear แบบเท่ๆวันนี้มาแบบ double spear spear สองคนในคราวเดียวนะฮะอัดเข้าไปนะแล้วก็จะ spear เพนต้าแต่เพนต้ารู้ก่อนก็เลยเพนต้าก็เลยชิงจังหวะอัดไปได้แล้วก็แล้วก็สปริงเชือกเนาะกระโดดจากเชือกลงไปอัดข้างล่าง นะแบบวุ่นวายวุ่นวายหน่อยเนาะก่อนที่จะเจอกันในแมตช์สี่เศร้านะ BronBreakker ป้องกันแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลกับเพนต้าโดมินิกมิสเตริโอแล้วก็ฟินแบลเลอร์นะรอติดตามได้ใน WrestleMania นะครับ ทีนี้มาต่อที่ segment ปิดรายการกันบ้างครับต่อเนื้อเรื่องแมตช์สามเศร้าคู่เอก WrestleMania สี่สิบเอ็ด คืนแรก ระหว่าง Roman Reigns CM Punk แล้วก็ Seth Rollins นะครับ แน่นอนว่าวันนี้ก็เฮแมนก็เหมือนที่บอกนะเมื่อถ้าต่อจากอ่าตอนเมื่อสักครู่ก็คือเฮแมนเดินตามอ่า Roman Reigns มาโดยที่ก็มีไมค์มาด้วยเออถือไมค์ปกติจะต้องเป็นเฮแมนยื่นไมค์ให้ Roman ใช่ไหมแต่ทีนี้ Roman เดินชนเลยเออเดินชนเสร็จปั๊บไปหยิบไมค์จาก staff มาขอพูดเองไม่ต้องมายุ่งเอองอน <laughs> นะ Roman Reigns เนี่ยบอกว่าซาคราเมนโตอ่า acknowledge me อืมนะ ทั้งโลกต่างก็รู้สึก ทั้งโลกต่างก็ได้ยินว่าพวกคุณนั้นรัก Tribal Chief อืม ทั้งโลกเข้าใจว่าคุณคงจะไม่หักหลัง Tribal Chief อืม ทีนี้พูดไปเนี่ยสีหน้าพอเฮแมนเริ่มออกว่าอืมแบบ ไม่ค่อยดีแล้ววันนี้เออ Roman พูดตอบว่า มีบางคน ที่พร้อมที่จะหักหลังผมได้ทุกเมื่อ ลองเดาสิ ว่าคนนั้นเป็นใคร Wise Man ทำไมคุณถึงเลือกที่จะทรยศผมล่ะเอออ้าวเปิดประเด็นเลยไม่ต้องรอนาน เฮแมนพยายามบอกว่าโอ้โหท่านหัวหน้าเผ่าของผมนะมันไม่ใช่การหักหลังผมแค่ต้องการที่จะล้างหนี้บุญคุณทดแทนบุญคุณให้กับ CM Punk เท่านั้นเอง เออทีนี้ Roman ก็บอกว่าเฮ้ยฉันอาจจะงงๆหน่อยในตอนนี้แต่จริงแล้วเนี่ยการที่จะทดแทนบุญคุณเนี่ย มันต้องเป็นคนที่ติดค้างบุญคุณไปทดแทนเองไม่ใช่เหรอ เออแต่ตอนเนี้ยคนที่มีปัญหามากที่สุดกลายเป็นฉัน นะ มีสิ่งหนึ่งที่ต้องรู้คือฉันไม่เคยไปขอให้มันมาช่วย ในตอนที่ปล้ำวอร์เกม นะบอกที ว่า Wise Man แกจะจัดการกับไอ้เรื่องบุญคุณงี่เง่านี้อย่างไร เออ ทีนี้ Seth Rollins ก็เปิดตัวออกมา อันแน่นอนอันนี้ผมแวะอธิบายก่อนว่า ประเด็นของบุญคุณเนี่ยตอนนี้พอเฮแมนเลือกที่จะทดแทนบุญคุณ CM Punk ด้วยการไปอยู่ข้าง CM Punk เนี่ยก็ทำให้ Roman Reigns ก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนะเพราะมันไม่มีเฮแมนเป็น wise man อยู่ข้างเวทีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาพยายามจะเล่าบนหน้าจอนะครับเออมันก็เป็นเป็น feel นี้ที่ Roman ก็แบบ เรียกว่าไม่ happy เท่าไหร่ ทีนี้คนที่ออกมาคนต่อมาคือ Seth Rollins แล้วก็ต้องบอกว่าก็ออกมาทำหน้าที่เป็นชาวบ้านหนึ่ง เออเป็น The Visionary ด้วยเออแล้วก็เป็นคนที่เล่าอธิบายเรื่องราวและสถานการณ์ทั้งหมดในตอนนี้ นะครับเซธเนี่ยบอกว่าโอ้ในที่สุด แกก็เริ่มจะเข้าใจ ตอนนี้แกขาดอย่างเดียวแกขาดอย่างเดียวจริงๆนะมันน่าอายที่มันช้าไปหน่อย นะเพราะสุดท้ายฉันก็จะจัดการแกใน WrestleMania ด้วยเหตุผลเดียวกัน เพราะว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด นะนี่คือแมตช์สามเศร้าที่สำคัญที่สุดใน WrestleMania ใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี และในวงการมวยปล้ำ ผู้ชนะแมตช์นี้จะกำหนดอนาคตของวงการมวยปล้ำ และมันจะเป็นแกอีกครั้งไม่ได้นะ Roman เพราะว่า วงการนี้เนี่ย มันเต็มไปด้วยคนอย่างแก คนที่ไม่ยอมโผล่หัวมาปล้ำนะจะมาปล้ำก็เมื่อเมื่อถึงเวลาที่ตัวเอง happy วงการนี้ก็คงจะตายห่ากันไปหมดแล้ว นะแล้วมันจะเป็นแบบเดียวกับ CM Punk ไม่ได้เหมือนกัน เพราะถ้าวงการนี้มีแต่คนอย่างมัน พร้อมจะหนีในช่วงเวลาที่งานเนี่ยมันยากลำบาก และกลับมาในวันที่พร้อมที่จะฟาดเงินมหาศาลจากความสำเร็จของคนอื่น วงการมวยปล้ำนี้ก็ตายห่าเหมือนกันนั่นแหละ นะ อยากให้วงการมวยปล้ำตายงั้นเหรอ ฉันไม่ฉันไม่ได้คิดแบบนั้น มันควรจะเป็นวงการที่พร้อมจะแลก เพื่อให้มันดีต่อวงการนี้ นะมันไม่ได้แค่มาอยู่ตรงนี้แล้วจะไปต่อได้มันต้องมีคนที่สามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ และมันมีแค่คนเดียวนั่นก็คือฉัน ตอนนี้ สิ่งหนึ่ง ที่ Roman แกยังคงต้องหาอยู่ ฉันบอกให้ว่าบุญคุณเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นจากโอกาส สุดท้าย เลือกได้ว่าจะทำอะไร นะแล้วสัปดาห์ก่อนหน้าฉันเลือก ที่จะไม่ส่งเอา Paul Heyman เข้าโรงพยาบาล ตอนนี้มันอยู่ที่เฮแมนมากกว่าว่าเขาจะเลือก ที่จะทดแทนบุญคุณนั้นหรือเปล่า ซึ่งฉันก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจาก คนเหี้ยๆอย่างพอลเฮแมนนะนะ เออ นั่นหมายความว่า เฮแมนเนี่ยฉันพูดมาเนี่ยเฮแมนเนี่ยไม่ได้อยู่ข้างเวทีของ CM Punk ใน WrestleMania เพราะโอกาส แต่เขาเลือก ที่จะทำแบบนั้นด้วยตัวเองมากกว่า มันไม่ใช่การหักหลังหรอก Roman นะ เพราะว่าตอนนี้ Paul Heyman ไม่ได้แค่ทดแทนบุญคุณ แต่เขาเลือกแล้ว อืม ต้องเลือก แกต้องถามว่า ทำไมเขาถึงเลือก CM Punk มากกว่าแก เออ นะเซตก็อธิบายไป ซึ่งแน่นอนนะ ก็ถูกนะ ไอการทดแทนบุญคุณเนี่ยมันก็ยังเลือกได้ ใช่ไหมว่าจะทดแทนไหม หรือยังไง หรือจะเป็นวิธีการไหนใช่ไหม แต่เฮแมนดันเลือกไปอยู่ข้าง CM Punk โดยที่ขัด คำสั่งของ Roman Reigns คือถ้าแคร์ Roman ก็อาจจะยังขัดได้นะ คิดว่าแบบนั้น ในในความหมายที่มันเล่าอยู่ใน story นะตรงนี้ ขณะที่เฮแมนที่ยืนอยู่ข้างๆก็พยายามบอก Roman ว่าเฮ้ย เชื่อเชื่อเซตจริงดิ เออ เซตเนี่ยนะ ไอเซตเนี่ยที่เราเรียกว่าเกลียดมันมาตลอดเนี่ย Roman เชื่อ Seth Rollins จริงเหรอ Roman เนี่ยบอกว่า wise man เขาพูดถูก แกเลือกเอง และตอนนี้ ฉันก็เลือกแล้วเหมือนกัน อ้าว ทีนี้พูดไปแบบเซต เซตยิ้มเลย อ้าว Roman เชื่อเว้ย เออ ที่เราพูด ขณะที่เฮแมนเองก็แบบ เฮ้ย โอ้โห ตกใจ ยังไงกันเราวันนี้โดนกระทืบหรือเปล่า แต่ว่าก่อนจะ คือถ้าถึงตรงนี้ปั๊บ คนก็คงคิดว่า เฮ้ย จะอัดเฮแมนหรือเปล่าใช่ไหม แต่สรุป Roman ก็อัดเซตก่อน เพื่อย้ำเรื่องหนึ่งว่า ถึงแม้ว่าประเด็นที่เซตยกมา จะถูกต้องตรงใจกับ Roman Reigns หรือตรงสิ่งที่ Roman นั้นกำลังคิดอยู่ในชั่วโมงนี้ แต่ว่า ก็ลืมไม่ได้ในเรื่องที่ว่า Roman ก็เกลียด Seth Rollins เข้าไส้ เออ เหมือนที่ผมเพิ่งโพสต์ไอ ประเด็นการเอาเก้าอี้ตีหลังอะนะ ว่า Roman ถ้าย้อนไป เรสเซิลเมเนีย สี่สิบ ถ้ามีโอกาสเอาเก้าอี้ตีหลังเซตอีก เขาก็จะทำอีก แม้ว่าจะต้องสูญเสียทุกอย่าง แม้แต่แชมป์โลกที่เขาต้องเสียในวันนั้น เขาก็ยอม เพราะเขาเกลียด Seth Rollins เป็นอย่างมาก เพราะงั้นไอการอัดเซตก่อนตรงนี้ก็เป็นเหมือน symbolic บางอย่างที่อธิบายเรื่องนี้เช่นกัน ก็เลยอัดเซตก่อน นะ ก่อนที่จะมาเคลียร์กับ อีนางตัวร้าย เออ Paul Heyman เออ นะ เพราะ Roman ก็เชื่อไปแล้วว่าทีนี้เหตุการณ์ตอนนี้มันคือเฮแมน หักหลังเขาอีกคนหนึ่ง แม้แต่ Paul Heyman ก็หักหลังเขาประมาณนั้น ก็เลยไปอัดเฮแมน ไปดันดันเฮแมนนะประมาณนั้น แต่ยังไม่ได้ทำไรนะ CM Punk ก็โผล่มา เออ พระเอกมาช่วยแล้วใช่ไหม ซึ่ง CM Punk เนี่ยดูจะเป็นคนที่ ห่วงใย Paul Heyman มากที่สุดในสามคนนี้ในตอนนี้ เพราะว่าหนึ่งคือเซตเนี่ยไม่ห่วงใยเฮแมนอยู่แล้ว เมื่อกี้ยังด่าอยู่เลย สองคือ Roman คือไม่เชื่อใจเฮแมนแล้ว เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาโดนทรยศไปแล้ว เหลือแค่ CM Punk เท่านั้น ที่เห็นใจพอลเฮแมน แล้วก็มาดูอาการ แต่พอดูอาการปั๊บเกิดอะไรขึ้น ก็เลยเกิดจังหวะที่ Roman ชิงจังหวะมา spear ได้ แต่หลังจาก spear ปั๊บมีคนโผล่มาก็คือ Seth Rollins นะ Seth Rollins จัดการเอาเก้าอี้ตีหลัง Roman Reigns เป็นภาพเดียวกับที่เซตเอาเก้าอี้ตีตอนที่หักหลังโดยชิล นะครับ เมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว นะตามนั้น แล้วก็ปิดศึก Raw ไปด้วย Seth เนี่ยจัดการใส่ Curb Stomp ทั้ง CM Punk แล้วก็ RomanReigns ก่อนที่จะไปถึงคู่เอกใน WrestleMania นะครับตามนี้เป็นอีกสัปดาห์ที่ Seth ได้ stand tall ในตอนจบรายการ เออประมาณนี้ ซึ่งเอาจริงผมก็ต้องบอกว่าเหมือนที่บอกนะว่า Seth ก็เป็นคนเล่าเรื่องอ่ะเออแต่มันดูจะเป็นคนกลางคนกลางมากกว่า ที่จะอยู่ในเรื่องหลักก็ต้องรอติดตามแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อแต่จริงตอนถ้าถามถึงเรื่องในวันนี้ผมก็ยังคิดว่าไอประเด็น เฮแมนมาอยู่ข้าง Seth เนี่ยมันก็จะแปลกอะยังไงคือถ้าทำมันก็จะคือเป็น swerve swerve อะนะเออเพราะตอนนี้เหมือนที่ผมไล่ให้ฟังเมื่อกี้เนาะ Seth กับเฮแมนตอนนี้คือเกลียดกันตามธรรมชาติ Roman กับเฮแมนคือตอนนี้ Roman ไม่เชื่อใจเพราะเขามองว่าเฮแมนทรยศเขาไปแล้ว ใช่ไหมแล้วก็ CM Punk นี่คือรักรักกับพอเฮแมน อ่ะรอติดตามแล้วกันว่าในคู่เอกและ WrestleMania จะเป็นอย่างไรสำหรับศึกสามเศร้าชิงรักหักสวาทแม่นางพอโอ้โห นะรอติดตาม นะครับอ่ะแต่ก่อนจะไปกันก็ฝากกันอีกครั้งครับสำหรับกลุ่มนะฮะเรื่องมวยปล้ำ Supporter ใครอยากที่จะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถที่จะสนับสนุนได้นะครับในกลุ่มตรงนี้เนาะก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนเนี่ยเรื่องมวยปล้ำสองเรื่องต่อวันตอนนี้ก็จะเขียนเรื่องราวของ WrestleMania ซะส่วนใหญ่นะครับก็รอติดตามไปอ่านกันได้นะใครสนใจก็ทักมาใน inbox เพจได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของศึก Raw ในวันนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory คลิปนี้โดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ